อันนี้สร้อยกาว่าอะหยังนี่
สร้อย
น้องนึกว่าเจื้อกจูงหมา เอา บ่ใจ้ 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 อู้เล่นบ่ได้ อู้เล่นบ่ได้
เดี๋ยว หยุด ไปไหน
โอ้ ก็ฮาไปเรื่องของฮากะ
ตอนช่วงนี้ฮู้สึกว่าผิดปกติเนอะ
หยัง
ดับเครื่องอู้กั๋นก่อน
เออ
บ่ใจ้แล้วแต่งตั๋วไปไหนไปเดี๋ยว ยังมาหล่อแต๊หล่อว่าอั้น
แล้วคิงเหรอ
โอ้ อันนี้ก็หล่อทำเป๋นธรรมดา
แล้วคิงไปไหน
โอ้ เดี๋ยวว่าอย่าออกไปตางนอกเนี่ย สักกำเนี่ยก็อย่าไปตางนอกอะ
เออ
แล้วใผเฝ้านี่ล่ะ คุณก็อย่าออกไป ออกไปตึงวันช่วงเนี้ย
ต้องหา
อันนั้นสร้อยกะ
เออ
โอ้ ขาดแค่สายจูงเนาะ
เออ ขาดอย่างเดียวอะ
เออ ไปเต๊อะ ไปเต๊อะ แบบนี่เดี๋ยวฮาก็อย่าออกไปเหมือนกั๋น ไปเต๊อะ
เออ ไป ให้ไป ควาย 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 โอ้ น้อง รอเมินก่อเจ้า
โอ้ย อ้ายชัย เชิญนั่งเลยเจ้า
เจ้า
รอตึงบ่เมิน วันค่ำน้องก็ตึงรอได้
เจ้า
แล้วอ้ายชัยลุกไหนมานี่
อ้ายเอารถเครื่องมา
ลุกไหนมา
ลุกสารภีมา
นะ ก็ไหนว่าจะเอาเปิดประทุนมา
อะหยัง
ก็รถเปิดประทุนน่ะ
หืม บ่เอามา ปะ สั่งอะหยังมากิ๋นกั๋นบ่
อะหยังก็ได้ แต่น้องสั่งมาแล้ว
อ๋อ
ลุงชัย ลุงชัยจะมาจีบน้องอะ ลุงชัยเตรียมตั๋วมาหรือยัง
ก็ผ่อนี่กะ
อันนี้สร้อยกาว่าอะหยังนี่
สร้อย
น้องนึกว่าเจื้อกจูงหมา เอา บ่ใจ้ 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 อู้เล่นบ่ได้ อู้เล่นบ่ได้ ลุงชัย ลุงชัยจะมาจีบน้องอะ ลุงชัยก็ต้องฮู้ก่าว่าน้องอะมักลาบ
อ๋อ มักลาบ
แล้วลุงชัยมักก่อ
ก็มักเหมือนกั๋น
ก่อนตี้จะมาจีบน้องอะ น้องขอถามได้ก่อ ลุงชัยเกยมีเมียมาหรือยัง
เกยมีมาละ
กี่คน
คนเดียว
โอ้ ลุงชัยอายุปอจะ 80 เนี่ย ลุงชัยเกยมีคนเดียวกา อ้าว โอ้ เจื้อลูก
ก็ฮักเดียวใจ๋เดียวก็เอาคนเดียวอะก้า
ลุงชัย แล้วแว่นต๋านี่ซื้อตี้ไหนเนี่ย
โอ้
แล้วเมียเนี่ย มีคนเดียวฮักเดียวใจ๋เดียวอะ แต๊บ่แต๊บ่ฮู้ แล้วลูกอะเกยมีกี่คน แล้วลุงชัยชอบกิ๋นอะหยัง ลุงชัยฮู้ก่อว่าน้องชอบกิ๋นหยัง ลาบซ่าแก๋งอ่อมต้มแซ่บ แล้วน้องก็บ่ใจ้ว่ามักเผ็ดตวยนะ ต๋ำส้มน้องก็มัก ลุงชัยฮู้ก่อว่าบ้านน้องมีตี้ไหน ลุงชัยฮู้ก่อว่าครอบครัวน้องมีปี้น้องกี่คน ว่าน้องมักอะหยัง ป้อแม่น้องมีกี่คน ลุงชัยเกยฮู้ก่อ ลุงชัย แล้วลุงชัยมาจะเอี้ย ลุงชัยระวังอ้ายเสมเลย ถ้าอ้ายเสมมันฮู้ก็มันก็จะด่าลุงชัยแหม ถ้าลุงชัยมาจีบน้องเอี้ย ลุงชัยได้ป่าวประกาศบอกหื้อเปิ้นฮู้ก่อว่าเฮาอะมาจีบกั๋นเอี้ย ถ้าลุงชัยบ่บอกก็บ่ได้นะ แต่ห้ามบอกเน่อ ถ้าบอกปุ๊บนะเปิ้นฮู้กั๋นทั้งเจียงใหม่นะ ลุงชัยห้ามลืมเน่อ
แล้วจะอู้อะหยังมันล้ำเหลือเนี่ย ปอบ่ได้อู้สักกำ อู้แบบแบบ
โอ้ย ก็ลุงชัยจะจีบน้องอะ น้องก็จะต้องอู้ แล้วตึงวันนี้ลุงชัยกิ๋นเบียร์วันนี้กี่ขวด แล้วสตางค์จะเอาไปเก็บตี้ไหน เดือนเดือนนึ่งเนี่ย เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย ลุงชัยได้เดือนกี่บาท แล้วน้องต้องเป๋นคนเก็บเน่อ ได้เงินเดือนเดือนมา ต้องน้องเป๋นคนเก็บสตางค์เน่อ ฮู้ก่อ โอเคก่อ ลุงชัยมาเป๋นแฟนน้อง ลุงชัยต้องทำอย่างอี้นะ ถ้าตื่นมาเจ๊ามา ลุงชัยต้องซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านเรียบร้อยนะ ฮู้ก่อ ไปจ่ายกาดตวยเน่อ เยียะกิ๋นลุงชัยก็ต้องเยียะ เยียะอะหยังเป๋นพ่องอะลุงชัยอะ กวาดบ้านถูบ้านลุงชัยก็ต้องเป๋นคนเยียะ ได้ยินก่อ
อ๋อ
ลุงชัยจะตกลงก่อ ลุงชัยบ่ต้องมาอ๋อ ถ้าลุงชัยจะมาจีบน้องจะเอี้ย
อันบ่จีบละ
โห ก็ยี่ได้บ่จีบ เออ ถ้าลุงชัยบ่จีบน้องก็จะเป๋นโสดอย่างเอี้ยก่ะ ก็ในตั๋วว่าโสด เล่นบอกว่าเปิ้นโสด เฮาอู้กั๋นมาเป๋น 1 ปี๋แล้ว วันนี้เฮามาเจอกั๋นน่ะ ลุงชัยจะมาอู้อี้กับน้องอี้ใด ถ้าอู้อี้น้องก็เสียก่ะ โอ้ น้องก็เสียใจ๋ขนาด นี่อย่างลุงชัยบอก
แล้วอ้ายบ่เสียใจ๋กะ อ้ายมาจีบน้อง หื้ออ้ายซักผ้าถูบ้าน เยียะกับข้าว
โอ้ กิ๋น ก็ในคนจะเป๋นแฟนกั๋นนะ มันก็ต้องอย่างอี้ก่ะ ลุงชัย
ตั๋วเก่าเป๋นแม่บ้าน ตั๋วเก่าต้องเยียะก่ะ
ก็ตั๋วมาจีบเปิ้นอะ ตั๋วต้องเป๋นคนทำ
โอ้ อันบ่เอา บ่จีบละ
ตั๋วมาจูบเปิ้นอย่างอี้นะ ลูกก็เสียหายก่ะ
เอาละ บ่เอาละ บ่จีบละ
มานี่
บ่จีบละ บ่จีบละ
ฮัลโหล ไอ้เบิ้ม เนี่ย ลุงชัยก็มาเป๋นเรื่องเนาะ มาเอามันเป๋นแฟนแล้ว เออ อันเนี้ยจะรอแหมคน ไอ้เสมนะก่ะ ก้อยว่าไอ้เสมจะเป๋นเรื่องก่อ ถ้าเกิดว่ามันมาเป๋นเรื่องคนนึ่งอะ เปาะบ่เอาผัวละ จะอยู่คนเดียวเต๊าเฒ่าละ โอเค โอเค
อ้าว
ตี้มาอย่างนี้ โอ้ แหมมา เรื่องมา ให้ไปแล้ว
โอ้โห มาแล้ว สเปคเลย เนี่ย แม่ญิงกิ๋นลาบ <laughs> อันนี้บ่เจื้อแล้ว ผ่อเนี่ย เดี๋ยวแล้วเสมแน่ งานนี้แล้วเสม โอ้ย หวัดดีเจ้า
ลุกไหนมาเจ้าไอ้เสม
อ๋อ เนี่ย ตั้งใจ๋มาหาเนี่ยก่ะครับ
นี่ แล้วกิ๋นหยังมาหรือยัง
อ๋อ ยังเลย จะมารอกิ๋นพร้อมน้องเลยก่ะ น้องแนนนั่นก่ะ กิ๋นข้าวมาหรือยัง
กิ๋นมาแล้วเจ้า กิ๋นลาบซ่าแก๋งอ่อม
น้องแนนอู้มาเลยดีกว่า น้องแนนต้องก๋านอะหยัง ข้อตกลงอย่างใดปะ รวบรัดเลย อ้ายต้องก๋านน้องแนนเป๋นแฟนของอ้ายอี้ดีกว่า
แน่ใจ๋กา
เออ เอา
ถ้าแน่ใจ๋ ฮู้ก่อว่าน้องชอบกิ๋นอะหยัง ฮู้ก่อว่าน้องมักอะหยัง น้องมักลาบ มักซ่า มักแก๋งอ่อม ทุกสิ่งทุกอย่าง อ้ายเสมไปงานกับน้อง อ้ายเสมห้ามเด็ดขาดเน่อ ห้ามกิ๋นลาบ เพราะว่าน้องจะกิ๋นบ่เสี้ยง น้องจะกิ๋นบ่อิ่ม บ่ใจ้ว่ากิ๋นบ่เสี้ยง อ้ายเสมกิ๋นของน้อง ของน้องกิ๋นไปติ๊กๆ อะ ถ้าน้องก็บ่ใจ้ว่าปอกิ๋นนะ แล้วเวลากิ๋นกลลาบแหม อ้ายเสมอะชอบจะใส่พริกลาบนักอะ ถ้าน้องกิ๋นบ่ได้ น้องกิ๋นเผ็ดบ่ใจ้ได้ อ้ายเสมใส่ใส่ติ๊กๆ อะ ถ้าน้องก็บ่ใจ้มักเครื่องในตวยนะ อ้ายเสมเอาน้องไปเป๋นแฟนน่ะ อ้ายเสมซักผ้าจ้างก่อ รีดผ้าจ้างก่อ เกยมีเมียมาหรือยัง เกยมีลูกมาแล้วกี่คน บ่ได้นะ ถ้าจะเอาน้องไปอยู่ตวยอะ ต้องบ่ควรซักผ้าเน่อ รีดผ้าตวย ต้องบ่ควรตี้แบบรีดผ้านะ อ้ายเสม อ้ายเสมฮู้เรื่องก่อ ถ้าจะไปตี้ไหนเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย
ไอ้ปิ๊กละ
ฮะ จะไปไหน
ปิ๊กละ
โห โห โอ้ย เสมอย่างใดเนี่ย โอ้ย อย่างล้ำเหลือว่า นี่เหมย ลุงชัยก็มาเอา อ้ายเสมก็มาเป๋นลาย อาจจะอย่างใดดีเนี่ย อู้ หาได้บ่ได้ผัวก็เปิ้นแล้ว จะได้เป๋นเจ้าคูเต้าเฒ่าแน่ เอ้ย น่าจะเอาใผดีเนี่ย เฮ้ย